ชั้นตาหลบในนะคะ แต่งหน้ายากบอกอุ๊ยทำไมตาแกติดตาสองชั้นยากจังเลย
อรรัตน์บุญสิว มิสแกรนด์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์พระยา
สวัสดีค่ะ อีฟ อรรัตน์ วุ่นซิ้ว มิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทำตาไปได้ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ ปัญหานะคะก็คืออีฟเป็นคนชั้นตาหลบในนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหนังตามันเยอะมากเกินไปก็เลยรู้สึกว่าแต่งหน้ายาก ไม่ว่าจะเป็นการติดสติกเกอร์ตาที่เยอะขึ้น ยิ่งติดเยอะขึ้นคือตาอีฟก็ยิ่งยิ่งเจ็บมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเราตัดสินใจทำตาสองชั้นดีกว่าเพื่อสะดวกต่อการที่เราจะเข้ากองใหญ่แต่งหน้าหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ พอจะมาทำที่สกายคลินิกเนี่ยก็รู้สึกว่าดู feedback เนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรีวิวเอยคลิปเอยอีฟดูหมดเลยเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอยากรู้ว่าคลินิกนี้ทำประมาณนี้คลินิกไหนทำประมาณไหนแล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอแนะนำได้ดีมากเลยค่ะรู้ว่าตาของเราควรทำแบบไหนร่วมกับการให้หนูตัดสินใจด้วยว่าอยากจะได้ตาแบบไหนคุณหมอก็แนะนำออกมาได้หมดเลยค่ะตัวเองพอพอมีตาสองชั้นรู้สึกว่าตัวเองหน้าสวยขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นบางทีอีฟก็แต่งหน้าออกงานเองก็รู้สึกอุ๊ยทำไมวันนี้รู้สึกเปลี่ยนไปหน้าสวยขึ้นตาหวานขึ้นส่วนพี่ช่างแต่งหน้านะคะพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงคือเขาดีใจอยู่แล้วที่อีฟมีตาสองชั้นเพราะว่าเขาอาจจะแต่งหน้าให้อีฟบ่อยแล้วก็พอเราทำมาเขาเลยบอกว่าเออแต่งหน้าสวยขึ้นจริงหน้าเปลี่ยนจริง
นี่นะคะก็คือตานะคะสองวันหลังจากการผ่าตัดนะคะทุกคนก็คือ บวมน้อยขึ้นมากๆนะคะแล้วก็แต่งหน้าได้นิดหน่อยนะคะจะออกไปข้างนอกนี่เลยแล้วตอนนี้อาการเจ็บก็คือไม่มีแล้วนะคะสองวันเท่านั้น
อัปเดตตานะคะ ยี่สิบ วันแล้วที่ Sky Clinic นะคะ นี่ สวยไหม ปังมาก